สุดจริงแซ่บสถานโลก อืม หมูยอดี พลอยจะบอกว่าเจ้าเนี่ยขายดีมาก และที่พลอยได้มาวันนี้ที่เซเว่นก็เหลือแค่หนึ่งอันพอดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO ถ้าเพื่อนๆกด subscribe พลอยเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูเมนูที่พลอยจะนำมารีวิวในวันนี้กันเลย ไป ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหารีวิวในวันนี้พลอยจะบอกว่าเมนูที่พลอยมารีวิวในวันนี้ก็คือมีทั้งหมด สี่ เมนู สี่ อย่างนะคะ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆดูกันจนจบนะคะ เพราะว่าจะมีของเด็ดและอร่อยมากๆที่อยู่ในคลิป ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปดูเมนูแรกกันเลย เมนูแรกที่พลอยเลือกมารีวิวในวันนี้ก็คือ นี่เลย ยำหมูยอของสอขอนแก่นซื้อมาในราคา ยี่สิบเก้า บาท เวฟมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านใน ด้านในเขาจะแยกมาเป็นแบบนี้เลย นี่ก็คือน้ำยำและนี่ก็จะเป็นถุงผักแล้วก็หมูยอนั่นเอง เป็นไงทุกคน ทำมาแบบ อืม อืม น่ากินอะ เดี๋ยวดูหน้าปกอีกนิดนึงว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า เขาบอกว่าแซ่บจัดจ้าน ครบรส เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน หมูยอเนื้อนุ่มคลุกเคล้ากับผักกรุบกรอบไป เราจะไปคลุกเคล้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นถ้วยของเขานะคะ คลุกเคล้าลงไปเลย เทหมูยอลงไป ผักจะมีผักแครอท เห็ดหูหนู แล้วก็มีผักอะไรที่เป็นขาวๆ เดี๋ยวต้องลองชิมก่อนถึงจะรู้ว่าเป็นอะไรนะ ต่อมาทีเด็ดก็คือน้ำยำนะ น้ำยำนี่เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นเลย หืม แต่กลิ่นนี่แบบจัดจ้านมากทุกคน ใส่ลงไป กลิ่นไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเผ็ด เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมูยอจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชิ้นนะคะ หมูยอ โอ้ยแต่ก็ดีว่ามีเห็ดหูหนูมาด้วยนะ เพราะว่าพลอยเป็นคนที่ชอบกินเห็ดหูหนู เดี๋ยวพลอยจะลองชิมไอ้ผักที่เป็นขาวๆก่อนนะว่ามันคือผักอะไร อืม คล้ายๆก้านมะพร้าวอ่อน แต่จะบอกว่าน้ำยำนี่คือสุดจริงแซ่บสถานโลก มาชิมรวมกันเลย อืม หมูยอดี อืม น้ำยำเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน ครบรสมาก ไป ลองเห็ดหูหนูกันบ้าง อืม เห็ดหูหนูโคตรกรอบ อันนี้จะเป็นผักนะ อืม ผักคือกรอบมาก ที่แรกพลอยคิดว่าผักจะเละนะ แต่จริงๆแล้วผักไม่เละเลย สีดูเหมือนอาจจะเละ แต่จริงๆแล้วโคตรกรอบ เดี๋ยวขอชิมหมูยออีกสองชิ้นนะคะ เพราะว่าหมูยอหั่นมาชิ้นใหญ่ๆเป้งๆอย่างนี้เลย อืม เนื้อหมูยอโคตรดี แป้งน้อยมาก แล้วเนื้อโคตรแน่น โคตรดี ทุกคนไปลองเลยถ้าใครชอบกินยำ หิวยำตอนตีสองไม่รู้จะไปไหนไปเซเว่นนะคะ ไปลองชิมเลยยำหมูยอสอขอนแก่นดี เมนูต่อไปพลอยเลือกเจ้านี่ค่ะ ทรึมก็คือ ขนมปังเนยกระเทียมครีมชีสนั่นเอง ซื้อมาในราคา สามสิบสอง บาทพลอยจะบอกว่าเจ้าเนี่ยขายดีมาก และที่พลอยได้มาวันนี้ที่เซเว่นก็เหลือแค่หนึ่งอันพอดี ก่อนที่จะไปชิมข้างในไปดูคุณค่าทางโภชนาการก่อนค่ะ พลังงาน สามร้อย กิโลแคลอรี่ น้ำตาล สี่ กรัม ไขมัน สิบห้า กรัม และโซเดียม สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัม ไปค่ะ ไปดูด้านในเลย เขาบอกว่าครีมชีสนำเข้าจากนิวซีแลนด์ด้วยนะคะทุกคน โอ้โห หอมมาก หอมเนยและกระเทียมนะคะ นี่เลย หยิบให้ดู บอกว่าน่าจะอิ่มอ่ะ เจอเมนูนี้เข้าไปน่าจะอิ่ม เดี๋ยวแหกให้ดูนะคะ นี่เลย โอ้โห ทุกคน ขนมปังคือนุ่มมาก กลิ่นหอมมาก กลิ่นกระเทียมโคตรดี กลิ่นชีสมาเต็มๆ โอ้ย เซเว่นเนาะ เซเว่น มีแต่ของอร่อย อิช อื้อหือ อื้อหือ คุณ โคตรดี เนื้อเนื้อขนมปังเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เลย กัดเข้าไปคำแรกที่เราสัมผัสได้เลยก็คือกลิ่นเนยกระเทียมดีมาก พอเป็นคนที่ชอบกินกระเทียมอยู่แล้ว แล้วเจอเนยกระเทียมอย่างนี้ไปนะหืม ยอมแพ้เลย ส่วนขนมปังนะคะ เนื้อแน่น แต่ว่านุ่มละมุน ทุกคนดู ไม่ติดคอเคี้ยวง่ายมากบอกเลย ข้างในขนมปังนะคะนี่เลยเขาจะทา ทาคล้ายๆเป็นอะไรอ่ะ เหลืองๆอ่ะน่าจะเป็นกระเทียมเป็นเนยรวมกันแหละเห็นไหม ทำให้ทุกอนูขมเขินของขนมปังเนี่ยมันจะมีรสชาติของกระเทียมหมดทุกพื้นที่ในขนมปังเลยไม่รู้จะพูดยังไงคือดี ครีมชีสอ่ะโคตรละมุนเลย บอกเลยว่าเมนูนี้ต้องไปหาตำค่ะอร่อยผ่าน และเมนูต่อไปที่พลอยเลือกมารีวิวในวันนี้ก็คือ ให้ดูหน้าซองก่อน เขาชื่อว่าไส้กรอกเพน เดี๋ยวนะอ่านอ่านก่อนอ่านก่อน เขาชื่อว่าไส้กรอกเพนเน่อบชีสเพนเน่อบชีสซื้อมาราคาสามสิบห้าบาท หน้าซองเขาระบุมาว่าไส้กรอกหอมกลิ่นลมควันจากไม้บีบนำเข้าจากเยอรมัน มอสซาเรลล่าชีสนำเข้าจากเดนมาร์กฮาร์ฟชีสเข้มข้นจากวัตถุดิบนำเข้าจากประเทศอังกฤษ คือวันนี้ได้กินแต่ของที่อยู่ประเทศนอกนะคะทุกคนเราไม่ต้องบินไปประเทศนอกแล้วเราไปเซเว่นเราได้กินเลยเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง มันคล้ายๆอ่า เขาเรียกว่าอะไรเส้นพาสต้าปะ เนี่ย แต่ไส้กรอกอะคืออวบแน่นน่ากินมากเลยอะทุกคน เราจะลองกินไส้กรอกก่อนเลย นี่นะคะ ชีสมันไม่ยืดมันก็จะแข็งๆอย่างนี้นะแต่ตอนเวฟมาใหม่ๆตอนอุ่นมาใหม่ๆคือชีสยืดมากบอกเลย อืม ไส้กรอกคือดี มันไม่เหมือนไส้กรอก ซี พี ที่เราเคยกินในเซเว่นไว้ทุกคนอันนี้มันมาทั้งกลิ่นแล้วก็เนื้อแน่นมากพอมีความรู้สึกว่าแป้งน้อยมาก อันนี้น่าจะเป็นเส้นพาสต้านะ ลองกินเส้นพาสต้าก่อน ถ้าเป็นตอนเด็กๆนะพอก็จะเรียกเส้นพวกนี้ว่าขนมปาปริก้าเพราะว่ามันเหมือนขนมปาปริก้าเห็นไหม อืม มีความ นุ่ม ไม่เหนียว นุ่มเหมือนคล้ายๆว่าจะเละแต่ก็ยังไม่เละอืม เดี๋ยวลองกินพาสต้าเส้นเกี๊ยว อืม พาสต้าเส้นเกี๊ยวมีความเหนียวนุ่มแต่พาสต้าเส้นที่คล้ายๆปาปริก้า มันจะมีความเละๆนิดนึง ลองกินทุกอย่างรวมกัน นี่นะคะ เราจับทุกอย่างรวมกันเลย อืม คือดีมากแม่ รสชาติชีสคือดี ไส้กรอกดี เส้นพาสต้าคือดี คือดีหมด พอกินรวมกันแล้วนะโคตรดี รสชาติมันจะออกไปคล้ายๆต๊อกป๊อกกี้อ่ะพลอยไม่แน่ใจว่า เป็นรสชาติไหนนะ แต่มันจะมีหนึ่งรสชาติของต๊อกป๊อกกี้อ่ะที่เหมือนกันเลย อืม มันจะแบบเหมือนเหมือนกัน แต่ว่ามันแตกต่างกันที่ไส้กรอกแล้วก็เส้นพาสต้า เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลองชิมนะคะ ไปหาซื้อชิมได้ที่เซเว่น อันนี้เป็นของมาใหม่อาจจะหายากนิดนึง แต่ว่าต้องไปลองนะ คือดีบอกเลยผ่านเมนูเนี้ย และเมนูสุดท้ายที่พลอยเลือกจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ ตรึมให้ดูหน้าตาก่อนนะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เลย สีสวยมาก ชื่อของเขาก็คือซอฟท์เค้กครีมเผือกนั่นเอง ซื้อมาในราคา สามสิบเก้า บาท จะบอกว่ากินของคาวไปแล้วก็ต้องมาล้างปากด้วยของหวาน ก่อนที่จะไปชิมข้างในนะคะ ไปดูคุณค่าทางโภชนาการกันก่อนค่ะ พลังงาน สองร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ น้ำตาล สิบหก กรัม ไขมัน สิบสาม กรัม และโซเดียม หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิกรัม ไปค่ะ เปิดชิมด้านในดีกว่า พออยากชิมแล้วว่าว่ารสชาติและกลิ่นจะเป็นยังไง พลอยไม่เคยเห็นซอฟท์เค้กที่เซเว่นทำมาเป็นแบบนี้นะ เคยเห็นแต่ซอฟท์เค้กมะพร้าว แต่อันนี้มันตื่นตาตื่นใจมากเลยอะ เพราะสีมันแบบชวนดึงดูดน่ากินมาก อืม ทุกคนหอมมากดู เป็นไง นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ อันนี้จะเป็นหน้า และตรงกลางพลอยคิดว่าน่าจะมีอะไรสอดไส้มาสักอย่าง กลิ่นคือดีมาก ชิม ชิมเลยดีกว่า ชิมหน้าก่อนนะคะ อืม มีความเป็นเผือก มีความเป็นครีมชีส มีความละมุน เดี๋ยวดูนะคะ ว่าจะเป็นอะไร นี่นะคะ พลอยตักมาแล้ว น่าจะเป็นเผือก อืม เขาใส่ลูกเล่นลงไป เขาใส่ชิ้นเผือกชิ้นเล็กๆลงไปด้วยทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็นจัง ทุกคนเห็นไหม จะตักให้ดูนะ เห็นไหม นี่เลย จะเป็นเผือกชิ้นน้อยๆนะ วางซ้อนกลางลงไป อืม ชิม เนื้อซอฟท์เค้กก่อนนะคะ เนื้อซอฟท์เค้กคือแบบ อืม เหมือนคล้ายๆฟองน้ำเลย อืม โคตรนิ่ม ละลายในปากเลยทุกคน กินรวมกันเลย อืม โคตรดี มองเผินๆดูเหมือนจะหวานแต่จริงแล้วไม่หวานเลยไม่เลี่ยนด้วย เนื้อซอฟท์เค้กคือนุ่มละมุนมาก ไม่ติดคอ
ส่วนตัวครีมชีสเผือกด้านบนไม่หวาน ละมุน ได้กลิ่นของครีมชีสและกลิ่นเผือกเด่นมาก
ตัวชิ้นเผือกอะที่สอดไส้มาตรงกลาง เป็นชิ้นเล็กๆ แต่ว่ามันมีความมัน มีความประสานทุกอย่างเข้ากันอะคือดีทุกคนไปลองเมนูเนี้ยพลอยให้ผ่าน ไปลองนะ เมนูเนี้ยพลอยให้ผ่าน ไปหาลองได้เลย มาใหม่ล่าสุดจากเซเว่น สำหรับสี่เมนูนี้นะคะ ถ้าให้เลือก The Best ในใจพลอยอะเลือกยากมากเลย เพราะว่ามันมีทั้งของคาวและของหวาน ถ้าของคาวพลอยขอเลือกเป็นยำหมูยอให้ The Best ที่หนึ่งเลย แล้วของหวานก็ให้เป็นซอฟท์เค้กครีมเผือก แล้วก็เนยเนยกระเทียม ขนมปัง เออ ขนมปังเนยกระเทียม ทุกคนคือมันดีมาก ดีทุกอย่าง อยู่ที่ว่าใครจะชอบกินอันไหน ชอบกินแบบไหน ชอบกินยังไง เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลองชิมไปซื้อชิมได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลย และชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง อร่อยถูกปากไหม และอยากให้พลอยรีวิวหรือว่าทำอะไรที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PLOY TOGO ไว้ด้วย และมาติดตามชมคลิปหน้าว่าพลอยจะเอาอะไรเด็ดๆมารีวิวอีก สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย